ถ้าพรุ่งนี้รายได้หลักของคุณหายไป ชีวิตของคุณจะดำเนินต่อไปได้อย่างไร นี่คือคำถามที่หลายคนอาจไม่กล้าที่จะคิด แต่ความจริงก็คือพวกเราส่วนใหญ่กำลังยืนอยู่บนความเปราะบางของรายได้ทางเดียว หรือที่เรียกว่า active income ครับ เส้นด้ายบางๆที่หากขาดสะบั้นลงเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็อาจจะพังทลายลงได้ในพริบตา แต่จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถสร้างป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่ง รากฐานที่จะคอยปกป้องเราจากทุกวิกฤต และเป็นฐานปล่อยจรวดที่ส่งเราไปสู่อิสรภาพได้อย่างมั่นคง รากฐานนั้นมีอยู่จริงครับ และมันถูกสร้างขึ้นจากแผนที่เพียง 4 ขั้นตอนเท่านั้นครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longtimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต วันนี้เราอยู่ในซีรีส์เริ่มต้นสร้าง Passive Income ครับ ซีรีส์ที่จะเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณสร้างรากฐานสู่อิสรภาพทางการเงิน และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มคิดถึงการลงทุน การสร้างธุรกิจ หรือการสร้างสินทรัพย์ใด ๆ ก็ตาม เราจะมาพูดถึงแผนที่ 4 ขั้นตอนในการสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคงครับ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่า Passive Income ก็มักจะรีบร้อนกระโดดไปที่วิธีการทันที ซื้อหุ้นตัวไหนดี ทำธุรกิจอะไรดี แต่พวกเขามักจะลืมไปว่าการสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกนั้น เริ่มต้นจากการขุดดิน และวางเสาเข็มที่ลึกและแข็งแรงที่สุด การเงินก็เช่นกันครับ และนี่คือเสาเข็มต้นแรกที่คุณต้องสร้างครับ ขั้นตอนที่ 1 ทำลายโซ่ตรวน จัดการหนี้เสียให้สิ้นซาก ก่อนที่เราจะคิดถึงการสร้างความมั่งคั่งได้ เราต้องหยุดทำลายความมั่งคั่งของตัวเองเสียก่อนครับ และศัตรูตัวร้ายที่สุดที่กำลังกัดกินอนาคตทางการเงินของคุณอยู่ทุกวินาที ก็คือหนี้เสียครับ ก่อนอื่นเราต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะครับว่าหนี้ไม่ได้เลวร้ายไปซะทั้งหมดครับหนี้มีอยู่ 2 ประเภทครับหนี้ดีและหนี้เสียหนี้ดีหรือ good debt คือหนี้ที่เมื่อเราสร้างขึ้นแล้วมันสามารถสร้างกระแสเงินสด หรือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นกลับมาให้เราได้ในอนาคต เช่นหนี้เพื่อการซื้อบ้านที่เราสามารถปล่อยเช่าหรือมูลค่าบ้านเพิ่มขึ้นหนี้เพื่อการศึกษาที่เรานำความรู้ไปสร้างรายได้มากขึ้น หรือหนี้เพื่อการลงทุนในธุรกิจครับ แต่หนี้เสียหนี้เสียหรือ bad debt คือหนี้ที่สร้างขึ้นเพื่อการบริโภค มันคือหนี้ที่เมื่อเวลาผ่านไปมูลค่าของสิ่งที่เราซื้อมากลับลดลง แต่ภาระดอกเบี้ยกลับเพิ่มขึ้นครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือหนี้ผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือยครับ หนี้เสียเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันคือ passive income ของคนอื่น ที่กำลังไหลออกจากกระเป๋าของเราทุกๆเดือน ดังนั้นภารกิจแรกของเราคือการทำลายโซ่ตรวนนี้ให้สิ้นซากครับ แล้วเราจะจัดการกับมันอย่างไร ผมมีกลยุทธ์ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกมาแนะนำ2วิธีครับ วิธีแรกเรียกว่า Snowball Method หรือวิธีลูกบอลหิมะ วิธีนี้ไม่ได้เน้นที่คณิตศาสตร์ แต่เน้นที่จิตวิทยาครับ ให้คุณลิสต์หนี้ทั้งหมดออกมา แล้วเรียงลำดับจากยอดหนี้ที่น้อยที่สุด ไปหายอดหนี้ที่มากที่สุด โดยไม่ต้องสนใจอัตราดอกเบี้ยครับ จากนั้นให้คุณจ่ายขั้นต่ำสำหรับหนี้ทุกก้อน แล้วนำเงินที่เหลือทั้งหมดไปถล่มจ่ายหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดก่อน เมื่อหนี้ก้อนเล็กที่สุดหมดไป คุณจะรู้สึกถึงชัยชนะครั้งแรกครับ มันคือพลังใจที่สำคัญมาก จากนั้นให้นำเงินทั้งหมดที่เคยจ่ายหนี้ก้อนแรก ไปรวมกับเงินที่จ่ายหนี้ก้อนที่สองทำให้มันกลายเป็นลูกบอลหิมะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจและเห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็วครับ วิธีที่ 2 เรียกว่า Avalanche Method หรือวิธีหิมะถล่มครับ วิธีนี้เน้นที่คณิตศาสตร์ และการประหยัดเงินสูงสุดครับ ให้คุณลิสต์หนี้ทั้งหมดออกมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ให้เรียงลำดับจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุด ไปหาอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุด จากนั้นก็ใช้หลักการเดียวกัน คือจ่ายขั้นต่ำสำหรับหนี้ทุกก้อน แล้วนำเงินที่เหลือทั้งหมด ไปถล่มจ่ายหนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน วิธีนี้จะช่วยให้คุณประหยัดเงินค่าดอกเบี้ยได้มากที่สุดในระยะยาวครับ เหมาะสำหรับคนที่มีวินัย และต้องการประสิทธิภาพสูงสุดทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นครับ การเป็นอิสระจากหนี้เสียคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินครับ ขั้นตอนที่ 2 สร้างเกราะป้องกัน กองทุนฉุกเฉินที่แข็งแกร่ง หลังจากที่เราเป็นอิสระจากโซ่ตรวนแล้ว เสาเข็มต่อไปคือการสร้างเกราะป้องกัน หรือเบาะรองรับให้กับชีวิตของเราครับ นั่นคือกองทุนฉุกเฉิน หรือ Emergency Fund ลองนึกภาพนักไต่ลวดสิครับ ต่อให้เขาเก่งแค่ไหน เขาก็ยังต้องการตาข่ายนิรภัยอยู่ข้างล่างเสมอ กองทุนฉุกเฉินก็คือ ตาข่ายนิรภัยทางการเงินของเราครับ มันคือเงินก้อนที่จะคอยปกป้องเราจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันในชีวิต เช่น การตกงาน การเจ็บป่วย หรือค่าซ่อมแซมบ้านครั้งใหญ่ การมีกองทุนฉุกเฉินจะช่วยป้องกันไม่ให้เราต้องกลับไปสร้างหนี้เสียอีกครั้งเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุด มันมอบความสงบทางใจให้กับเราครับทำให้เรากล้าที่จะนำเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนได้อย่างสบายใจ แล้วเราต้องมีเท่าไหร่ คำแนะนำมาตรฐานคือ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อเดือนครับ ย้ำนะครับว่า ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ไม่ใช่รายได้ ให้คุณลอง list ค่าใช้จ่ายที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ในแต่ละเดือนออกมา เช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง แล้วคูณด้วย 3 หรือ 6 นั่นคือเป้าหมายของคุณครับ แล้วควรเก็บไว้ที่ไหน คำตอบคือ ต้องเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย และมีสภาพคล่องสูงครับ ไม่ใช่ในตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ แต่ควรจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง กองทุนรวมตลาดเงิน หรือบัญชีเงินฝากประจำที่ถอนง่ายครับ หัวใจของมันคือการเข้าถึงได้ง่ายเมื่อต้องการ แต่ก็ไม่ควรจะง่ายเกินจนเราเผลอนำไปใช้จ่ายเล่นครับ ขั้นตอนที่ 3 กำหนดพิกัด เป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เมื่อเรามีเกราะป้องกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมองไปข้างหน้า และกำหนดพิกัดของจุดหมายปลายทางของเราครับ หลายคนอยากรวย อยากมีอิสรภาพ แต่ไม่เคยนิยามมันออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนทำให้การเดินทางนั้นไร้ทิศทาง ในปัจจุบันมีแนวคิดที่น่าสนใจมากที่เรียกว่า FIRE ครับ ซึ่งย่อมาจาก Financial Independence Retire Early หรืออิสรภาพทางการเงิน และการเกษียณก่อนกำหนด หัวใจของแนวคิดนี้คือการคำนวณเลขแห่งอิสรภาพ หรือ FIRE Number ของตัวเองออกมาครับ วิธีคำนวณแบบง่ายที่สุดคือการใช้กฎ 4%ครับ ให้คุณลองประมาณค่าใช้จ่ายต่อปีที่คุณต้องการใช้ในวัยเกษียณ แล้วนำตัวเลขนั้นมาหารด้วย 4%หรือคูณด้วย 25 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือขนาดของพอร์ตการลงทุนที่คุณต้องมี เพื่อที่จะเกษียณได้อย่างยั่งยืนครับ เช่น ถ้าคุณต้องการใช้เงินเดือนละ 50,000 บาท หรือปีละ 600,000 บาท เลขแห่งอิสรภาพของคุณก็คือ 600,000 คูณ 25 เท่ากับ 15 ล้านบาทครับ การมีตัวเลขที่ชัดเจนแบบนี้ จะทำให้เป้าหมายของเราจับต้องได้ และทำให้เราสามารถวางแผนย้อนกลับมาได้ว่า แล้ววันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้น และที่สำคัญทุกเป้าหมายควรจะเป็น SMART goals ครับ คือต้อง specific เฉพาะเจาะจง measurable วัดผลได้ achievable ทำได้จริง relevant เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ และ time bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับ
ขั้นที่ 4 เติมกระสุน เพิ่มช่องว่างระหว่างรายได้และรายจ่าย และนี่คือเสาเข็มต้นสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดครับ หลังจากที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราก็ต้องหากระสุนเพื่อที่จะยิงไปให้ถึงเป้าหมายนั้น และกระสุนที่ว่านี้ก็คือช่องว่างระหว่างรายได้และรายจ่ายของเรานั่นเองครับ ยิ่งช่องว่างนี้กว้างเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเงินเหลือไปลงทุน และสร้าง Passive Income ได้เร็วขึ้นเท่านั้น วิธีการขยายช่องว่างนี้มีอยู่ 2 ทางครับ ทางแรกคือ การเพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะเพื่อเลื่อนตำแหน่ง การเจรจาต่อรองเงินเดือน หรือการหาอาชีพเสริม และทางที่ 2 คือการควบคุมรายจ่าย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าให้เราตระหนี่ถี่เหนียวจนไม่มีความสุขนะครับ แต่คือการใช้จ่ายอย่างมีสติ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อดูว่าเงินของเราหายไปไหน การใช้กฎ 50 30 20 คือ 50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 30%สำหรับความสุขส่วนตัว และ 20%สำหรับการออมและการลงทุนครับ และที่สำคัญที่สุด คือการหลีกเลี่ยง Lifestyle Inflation หรือการเพิ่มรายจ่ายตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ
และนี่ก็คือเสาเข็มทั้ง 4 ที่จะสร้างป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่งให้กับคุณครับ 1. ทำลายหนี้เสีย 2. สร้างกองทุนฉุกเฉิน 3. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และ 4. เพิ่มกระสุนด้วยการขยายช่องว่างระหว่างรายได้และรายจ่าย เมื่อรากฐานทั้ง 4 นี้แข็งแรงแล้ว คุณก็จะพร้อมสำหรับการเดินทางในขั้นต่อไป นั่นคือการนำเงินออมของคุณไปสร้างสินทรัพย์ และสร้าง Passive Income อย่างแท้จริงครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับ แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีเรื่องไหนที่อยากให้เราเจาะลึกเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และหากชอบเรื่องราวแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม LongTimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต เพื่อร่วมเดินทางบนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินไปพร้อมกับเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ